โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยด้วยครับวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า ZOZ Final Hour เป็นเกมมือถืออีกหนึ่งเกมนะท่านผู้ชมนะเกี่ยวกับแนวเอาชีวิตรอดนะครับเล่นออนไลน์ได้ Battle Royale นะท่านผู้ชมนะจะมีแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะฝ่ายซอมบี้แล้วก็ฝ่ายมนุษย์นั่นเองนะครับน้องๆ อย่างแรกนะครับเราลงไปใน map นะฮะท่านผู้ชมนะก็กด start ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะเล่นแบบโซโล่นะครับไปแบบโซโล่เลยนะฮะ ถ้าเราลงไปใน map เนี่ยเราต้องเก็บของเขาเรียกว่ามันเป็นคริสตัล blood นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นแบบว่าคริสตัลเลือดนะครับสีเลือดนะเมื่อเก็บมาได้เสร็จแล้วก็ให้เราทำการนะครับเรียกฮอมารับนะท่านผู้ชมนะถ้าเป็นฝ่ายคนนะแต่ถ้าเป็นฝ่ายซอมบี้ถูกตบจนเป็นฝ่ายซอมบี้ท่านผู้ชมนะเราต้องยิง อ่าไม่ใช่ยิงสิเราต้องทำลายคนให้หมดนะฮะท่านผู้ชมนะเพื่อที่จะให้เราชนะนะครับท่านผู้ชมนะอือ เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะฮะอันนี้เราก็กดไปแล้วนะครับรอมันเล่นนะฮะ คนมันเยอะหน่อยนะครับคนดูนะมันเลยช้า <laughs> เกมนี้เพิ่งเพิ่งเปิดใหม่นะครับแบบให้เล่นทั่วโลกได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เออมาแล้วว่ามาแล้วว่าคนดู เอาดิเอาดิ เสียงโคตรเดือดอะเสียงเพลงอะ นี่โคตรหล่อโคตรตึงโคตรอันตราย โคตรกิ๊กโคตรหล่อ <laughs> ปาดคอหน่อยอร่อยจัง แล้วลองลองลองไปลงเล่นดูนะท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่ามันจะเก่งกันหรือเปล่าพวกเนี้ยดีแต่เก๊กล่อหรือเปล่า <laughs> มาคนดู let's go ฮะ อันนี้ก็เลือกของนะครับท่านผู้ชมนะนี่เขาจะบอกวิธีการเล่นนะครับ ไปเก็บคริสตัลเสร็จแล้วก็คออ่าเรียกนะฮอนะแล้วก็รอฮอมารับแล้วก็ไปได้เลยนะครับนี่เราเลือกจุดลงนะคนดูนะ จริงๆไม่ใช่เลือกจุดลงดิมันมีมาบอกเฉยๆครับ นะเราสามารถที่กด buy gear ได้นะครับเอาของเข้ามาได้นะอันนี้พี่มีของมาอยู่แล้วนะครับ สมุลงสมุไรอะไรเงี้ย อืมโอเคประมาณนั้นใช้แค่นี้ก็พอนะนี่ฮอใกล้ถึงแล้วนะครับ Tap to detail ได้นะครับดูได้นะครับว่าเราใส่ของอะไรไปบ้างนะฮะคนดูนะ Yeah boy อ่ะเอาของเข้าแล้วมา ทีนี้ลงเลยนะฮะ สนุกอยู่นะครับคนดูนะ เป็นแนวซอมบี้ทีนี้เราต้องควบคุมฮอของเรานะครับว่าเราจะไปลงตรงไหนนะคนดูนะ ตอนที่เราไปเนี่ยคือเราต้องยิงคนด้วยนะครับ ไปตรงนี้แล้วกันนะคนดู สูงๆเนี่ย หย่อนลงเลยฮะ ปวบ เฮ้ย ใส่ซอมบี้ก่อนเลยครับ เปลี่ยนปืนนะคนดู ยิงไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนครับเราต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อนนะคนดูนะ โอ้โหโหโดนไฟไหม้ ปั๊มยาก่อน เฮ้ยมีคนมาแล้วเนี่ย มีคนมามีคนมาคนดู ด้านบนเลย นี่ได้เงิน แบนเดตคลิกกด Open นะ
Be careful. Mercenaries spotted up ahead.
ไปไปไปขึ้นไปด้านบน มีคนอยู่ด้านบนนะฮะเราได้ยินเสียงตีน มาดิ เขาเอาลูกซองเลยนะ
Try to patch yourself up.
จุกจุกจุกหลบ
Get yourself treated and complete your quest as soon as possible.
โอ้ล่วง รีโหลดก่อนครับ
Go to a nearby
แม่งเอ้ยโดนยิงว่ะหนีก่อนหนีก่อน
Not today.
Get yourself treated as soon as possible.
Target.
อืมดาว
Blood crystal discovered. Go and collect it.
<sighs>
Be careful. The first mutant mercenary has appeared. Be vigilant.
There's a mutant.
ชักกระสุนก่อนนะรอมันรอมันลุก
Nice start.
รอมันลุกรอมันลุก มันพยายามจะคานไปที่อื่นนะครับคนดู ไอ้หนุ่ม มันกำลังจะลุกแล้วมันกำลังจะลุกแล้ว
Use a bandage.
ร่วงเป็นไงล่ะโคตรตึง ไปก่อนฮะ ยาเราไม่มีวันละยาเราไม่มีเลยคนดูนะตอนนี้เราต้องไปก่อน หนีออกจากแถวนี้ก่อน เก็บคริสตัลบัตฮะ เดมิน่าเราหมดว่ะคนดู ไม่มีเลือดเลยนะครับ
Get yourself treated and complete your quest as soon as possible.
โอ้โดนตบไอ้เหี้ย เป็นซอมบี้
Go to a nearby safe house to
เราต้องค้านก่อนครับเราต้องค้านก่อนตอนนี้ ค้านไปหาเพื่อนก่อน โอ้โอ้โอ้ เออกูจะเป็นซอมบี้ด้วยแล้ว ให้ตายสิ คานไปคานไป ยิงมันหน่อยเพื่อนเอ้ามันเดินมันเดินมันเดินผ่านไปทำไมวะ ยิงมันเพื่อนยิงมันดิ โอ้โหเฮีย มันไม่ยิงมันเรา <laughs> ได้กูกลายเป็นซอมบี้แล้วมา ไม่ตบไม่ชอบ ไม่ชอบตบ อืม อืม ตายซะ อันนี้เรากลายเป็นซอมบี้แล้วนะคนดูนะเราโดนเราโดนพวกซอมบี้ติดเชื้อตี เราต้องตีคนซ้ำอะตีคนล้ม โอเคสวยไปทีนี้ไปล่าคนอื่นต่อฮะจะมี skill ค้นหานะครับนี่เห็นไหมอีกสี่สิบกว่าเมตร อืม จุกจุก จุก จุก กด auto ก็ได้นะครับตีแบบ auto สวยล่วง ซ้ำทีนี้ อืม ซ้ำซ้ำ สายซ้ำสายซ้ำคนดู ดาวดาวต้องซ้ำเออมันพยายามจะชุบตัวเองว่ะ อย่าลุกอย่าลุก <laughs> ไอ้เหี้ยคนล้มมันต้องซ้ำไอ้สัตว์วันนี้แหละ เออไปดิ เอาดิเจ็บปวดนะนะคนดูดูก็รู้ อืม อืมเรียบร้อย แป๊บนึงจัดไว้ทิกเกอร์ใหม่เลย ไปไปไป มีหลายคนเลยนะตรงนี้ อืม มันยิงกันเองมันยิงกันเองมันเออมันเออคนดู นี่ล่วงสามดิอย่างเงี้ยล่ะ ล่วงสี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะโคตรตึง ตบครับต้องตบจนกว่ามันจะเลือดแบบจะลดจะลดหมดนะไปช่วยตรงนั้นตบดีกว่า นี่นี่อืม แล้วอัพเลเวลได้นะครับเลเวล skill ของตัวซอมบี้นะเห็นไหม นี่ อัพเลย มีเลือดไว อย่างเงี้ยล่ะสแลป อัพให้หมด สวย อัพ skill เสริมแล้วนะคนดูนะตอนนี้ มันพยายามจะคานไปเพิ่มเลือดว่ะคนดู อืมตาย ไม่ต้องไปไม่ต้องคานไม่ต้องไป ทำลายก่อนทำลาย ทำลายทิ้งนะฮะเครื่องปั่นไฟฟ้าเดี๋ยวมันไปแบบไปไปชุบตัวเองนะครับคนดูนะ เฮ้บอยหัวตึงหัวตึงเล่นจนเล่นจนโหดอ่ะคนดู ไม่ต้องชูบไม่ต้องชูบไอ้หนุ่ม อืม อันนี้อีกอันนะฮะอันนี้พังไปแล้ว มันใช้งานไม่ได้แล้วแหละคนดู ใช้งานไม่ได้เลยนุ่ม มันชุบตัวเองไม่ได้แล้วนะเพราะว่าพี่ทำลายเครื่องปั่นไฟไปแล้วนะครับคนดูนะ นี่เห็นไหมเครื่องปั่นไฟพังไปแล้วชุบตัวเองไม่ได้แล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ขึ้นมาชุบสิ เดี๋ยวเราไปล่าคนต่อไปดีกว่าคนดูนะ เฮ้ยมันมันขึ้นได้อยู่ยี่สิบกว่าวิ อืมอืม ร่วงร่วง เออ แม่งเอ้ยอยู่ใกล้เครื่อง <laughs> กูตายเลย ผมอยู่ใกล้เครื่องไงเมื่อกี้นี้คนดูนะ มันก็ มันกำลังซ่อมตัวเองเลยมันกำลังชุบตัวเองเลยพวกนี้ เฮ้ย ให้ตายสิ พระเจ้า โคตรเศร้า มันมีเวลาไงมันมีเครื่องปั่นไฟมันมีเวลานะครับคุณดูนะกูตายเลยห่าเอ้ย เศร้าเลยยังมาเกิดสกไกลเลย เฮ้ยอยู่นั่นอยู่นั่น ไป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  ไหนแล้วมันไปไหนแล้วเมื่อกี้นี่ เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อืม อืม มันยิงติดไฟด้วย ดีบอย ดีบอย ขอดูมันนะ อืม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 ล่วงโคตรตึง ทำลายกันนะครับ จุกหลบจุกหลบ อืมอืม ล่วงอีกรอบนึง ไม่ต้องไปหนุ่ม เดี๋ยวผมทำลายเครื่องปั่นไฟก่อน เฮ้ยทำไม ฝั่งซอมบี้มันถึงไม่โหดเลยวะคนดู ทำลายเครื่องปั่นไฟแป๊บนึง แอมเครื่องปั่นไฟพัง อย่าไอ้หนุ่ม <laughs> อืมโอ้ กูโดนยิงตายเลยว่ะ โดนยิงตายเลยอ่ะฝั่งซอมบี้เราแม่งไม่ไหวเลยครับคนดูฝั่งซอมบี้เรามีแค่ไม่กี่ตัวเอง <coughs> คนเหลือตั้งเจ็ด ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย อุตส่าห์ทำลายเครื่องปั่นไฟไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยนะ เกิดอีกสองวิเกิดไกลแน่เลย โอ้ยเสียดาย แล้วเรากด skill ได้นะครับ skill เราเนี่ยแม่เรา up มาแล้วนะครับ up มาเพิ่ม กระโดดแรง เฮ้ย boy ค้นหาเลยฮะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใกล้สุด เอ้ยตรงนี้มันมีสัญญาณเรียกว่ะไม่ไปตรงใกล้สุดดีกว่าไปตรงสัญญาณเรียก เราต้องไม่ให้มันหนีไปได้นะครับไปตรงสัญญาณเรียกอะ เฮ้ยตรงนี้ พังมันก่อนนะพังไม่ได้ตอนนี้ <coughs> ล็อกดูเลย นี่นี่นี่ สี่สิบ โดดฮะ ยี่สิบแปด ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ออกไปก่อน เห็นแล้ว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 คนดู ลิงครับ ไปเฮ้เฮ้บอย ไล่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  อืม สวยเพื่อน อย่าให้มันลุกอย่าให้มันลุกตรงนี้ จุดถัดไปจุดถัดไป เหลือคนอีกสี่นะครับคนดูนะมุมขวามือนะครับ อันนี้ destroy นะครับไม่ให้มันหนีไปได้นะครับคนดูนะทำลายมันทิ้ง เฮ้โคตรตึงฝั่งเราฝั่งเรามันอยู่นี่กันหมดเลยนี่หว่า โอเคมุมนี้มุมนี้ใกล้ๆ สามสิบ ดูมาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย อืม หมาผีว่ะโคตรตึง ใครมันเอาหมาผีมาวะ โคตรโหดโคตรเท่ มุมไหนมุมไหน มุมนี้เหรอ โอเค ไปฮะคนดู เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่มุมนั้นเลย โดดฮะ อืมอืม เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง โอ้สามร้อยกว่าเมตรเลยมาคนดู ฝั่งคนเสียเปรียบนะผมบอกเลย <laughs> ถ้า ซอมบี้แม่งดูโหดกว่าว่ะ พูดตรงๆนะคนดู เฮียโบย ไปฮะนาทีนี้ แมปใหญ่อยู่คนดูก็สนุกอยู่นะถ้าเล่นอันนี้มาเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับชวนเพื่อนมาเล่นได้ ถ้าเพิ่มเพื่อนกันแล้วลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะฮะคนดูนะ คนตึงก็ตึง สแกนอีกรอบนึงร้อยเจ็ดสิบเมตรโอเค โดด เฮ้เฮ้เฮ้บอย พร้อมกินพวกอิงเลยหนุ่ม เงี้ยว อยู่ไหนนะ ผมว่ามันอยู่ด้านบนแน่เลยว่ะ ปีนก่อน ปีนได้ด้วยนะคนดูนะ เนี่ย ปึ๊บ อ้าว มันควรจะปีนได้ดิ เออ อยู่ด้านบน มันอยู่ด้านบน มันอยู่ด้านบน <laughs> ไป ปั๊บ เฮ้ยมันอยู่ด้านล่างเหรอ โอ้ยอยู่ด้านบน ไปไปไปเข้าไปเข้าไป อ้าวชนะ โคตรเตรึงโคตรเตรึงคนดูฝั่งซอมบี้ชนะนะฮะฝั่งผมชนะนะครับ โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับเจ้ากัวตัวเกม ซี โอ ซี Zero Hour นะครับเอ้ยไม่ใช่ ซี โอ ซี Final Hour นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับบุ๊ก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า